بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين على الله توكلنا ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين اللهم ارحمنا بالقرآن اللهم ارحمنا بالقرآن اللهم ارحمنا بالقرآن برحمتك يا أرحم الراحمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الحمد لله بنعمته تتم الصالحات الحمد لله ขอบคุณต่อ Allah Subhanahu wa Taala ที่พระองค์ Allah Subhanahu wa Taala ให้เราได้ตื่นเช้าของทุกๆวันด้วยเสียงของอัลกุรอาน ตื่นเช้าขึ้นมาด้วยอีหม่านต่อ Allah Subhanahu wa Taala ตื่นเช้าขึ้นมาด้วยการขอบคุณต่อ Allah Subhanahu wa Taala ตื่นเช้าขึ้นมาด้วย แสวงหาแบบอย่างวิถีชีวิตของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในยามค่ำคืนจนกระทั่งเรานั้นได้ ร่วมละหมาดซุบฮีและอ่านอัลกุรอานอ่านอัซคารและอื่นๆอีกมากมายที่ทำให้หัวใจของเรานั้นได้ผูกพันกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ครับมาพบกับเช่นเคยนะครับกับรายการบ่มเพาะจิตวิญญาณด้วยอัลกุรอานนะครับบ่มเพาะจิตวิญญาณด้วยอัลกุรอานกับรายการ หนึ่งพัน คำถาม หนึ่งพัน คำตอบเกี่ยวกับอัลกุรอาน อัลฮัมดุลิลละห์ยังอยู่ในหมวดที่สี่นะครับซึ่งเกี่ยวข้องกับบรรดาดุอาของ บรรดา ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าบรรดาอัลอัมบิยาอิวัลมุรสลีนริฎวานุลลอฮุอะลัยฮิมวะศอลาวาตุลลอฮุอะลัยฮิมวันนี้นะครับเราอยู่ดุอาที่คำถามที่สองร้อยสี่สิบเก้าซึ่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ พูดถึงดุอาต้นหนึ่งซึ่งสำคัญมากดุอาต้นนี้นะครับเกี่ยวข้องกับชีวิตเราโดยตรงเพราะว่าทุกๆดุอานั้นจะเกี่ยวข้องกับชีวิตเราโดยตรงนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นมุมไหนของชีวิตของเราเรามาดูดุอาต้นนี้นะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาระบุในซูเราะห์อาลอิมรอนอายะห์ที่ยี่สิบหกนะครับอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม กุลิลลาฮุมมะมาลิกัลมุลกิตุติลมุลกะมันตะชาอวะตันซิอุลมุลกะมิมมันตะชา وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء กอดีร อายะที่ยี่สิบหกนะครับซูเราะห์อัลอิมรอนพี่น้องในที่ สะดวกดูมุศฮัฟเปิดซูเราะห์อัลอิมรอนอายะที่ยี่สิบหกแล้วก็ดูไปพร้อมๆกันนะครับดูอาต้นนี้นะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสไว้ผ่านท่านนบีมุฮัมมัดของเราเองนะครับศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ซึ่งเรามาดูความหมายดูอาต้นนี้ก่อนนะครับแล้วก็จะอธิบายจะถอดบทเรียนว่าดูอาต้นนี้เนี่ยมีความสำคัญอย่างไรบ้างสัก สองสาม ประเด็นด้วยกันนะครับซึ่งเป็นประเด็นสำคัญยิ่งสำหรับเรานะฮะ ดูอาต้นนี้นะครับกุล จงกล่าวเถิดมุฮัมมัดกุลิลลาฮุมมะมาลิกัลมุลกิตุติลมุลกะมันตะชา ข้าแต่องค์อัลลอฮ์นะว่าโอ้อัลลอฮ์ พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยเป็นผู้ที่ครอบครองอำนาจ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับมาลิกุลมุลก เป็นผู้ที่ครอบครองอำนาจถึงแม้ว่าอำนาจใดในโลกนี้เนี่ยอำนาจผู้นำอำนาจกษัตริย์อำนาจใครก็แล้วแต่ที่มีในโลกนี้เนี่ยอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่า มาลิกุลมุลก อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นผู้ปกครองเป็นผู้ครอบครองอำนาจเหนือผู้ที่มีอำนาจทั้งหลาย อันนี้ในหลักการขอดุอานะครับเราได้บอกนะครับผมได้บอกหลายๆครั้งด้วยกันว่าในการขอดุอาของเรานั้นเริ่มต้นการขอดุอาของเรานะฮะให้เรานั้นได้สรรเสริญอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเช่นอายะห์นี้เหมือนกันครับอัลลอฮุมมะมาลิกัลมุลกอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เป็นผู้ปกครองเป็นผู้ที่มีอำนาจเหนืออำนาจใดๆทั้งสิ้นถึงแม้ว่าจะมีอำนาจมหาศาลบนโลกนี้ปกครองประเทศปกครองภาคปกครองทวีปหรือว่าปกครองโลกหรือว่ามีอำนาจหรืออื่นๆอีกมากมายเนี่ย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่ามาลิกุลมุลกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นเจ้าของอำนาจหรือว่ามหาอำนาจทั้งหลาย ตุติลมุลกะมันตะชาพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย จะทรงให้อำนาจ จะทรงให้การปกครอง กับผู้ที่พระองค์ประสงค์อัลลอฮุมมะอามีนตุติลมุลกะมันตะชา วะตันซิอุลมุลกะมิมมันตะชา และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทอดถอนอำนาจ นะครับจะทอดถอนอำนาจจากผู้ที่พระองค์ประสงค์ ดังนั้นอำนาจใดๆทั้งสิ้นในโลกนี้เนี่ยที่เราได้หรือว่าที่ใครได้มาครอบครองเนี่ยล้วนแต่เป็นอำนาจที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงมอบให้ ล้วนแต่เป็นอำนาจที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงอนุมัติให้ และอำนาจใดก็แล้วแต่ในโลกนี้เนี่ย ที่ถูกถอดถอนที่ถูกออกจากตัวเราหรือว่าออกจากคนใดคนหนึ่งเนี่ยให้รับทราบและก็รับรู้เถอะว่าให้เราเชื่อให้เราอีหม่านยันมั่นใจว่านั่นคือสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ถอดถอน ถึงแม้ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะส่งอัสบาบ จะส่งอัสบาบผ่านมนุษย์ ให้เลือกคนนั้นเป็นผู้นำให้เลือกคนนี้เป็นเอ่อเป็นผู้นำหรือว่าลงคะแนนให้คนนั้นลงคะแนนให้คนนี้หรือว่าพยายามที่จะเอ่อ รวบรวมรายชื่อเพื่อถอดถอนเพื่อขับไล่แต่ให้รู้ว่าตุติลมุลกะวะตังซิอุลมุลกะอัลลอฮุอักบัร ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ดังนั้นถ้าเรามั่นใจตรงนี้นะฮะถ้าเรามั่นใจตรงนี้เนี่ยถึงแม้ว่ามนุษย์มหาศาลมนุษย์มากมายเท่าไหร่จะยกย่องคนใดคนหนึ่งแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าจะลดเกียรติคนคนนั้นปรากฏว่าคนคนนั้นจะไม่ได้รับเกียรติจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถึงแม้ว่ามนุษย์ใดก็แล้วแต่หรือว่าผู้ใดก็แล้วแต่ที่มนุษย์เนี่ยพยายามที่จะลดเกียรติพยายามที่จะถอดถอนพยายามที่จะให้เขาห่างไกลในการมีอำนาจหรือว่าการปกครองหรือว่าอะไรต่างๆแต่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการให้เขานั้นได้มีสิ่งนั้นปรากฏว่าสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นอัลลอฮฺอักบัรในชีวิตเราก็เช่นกันฮะ ในชีวิตเราก็เช่นกันในชีวิตผมเองก็เช่นกันในชีวิตพี่น้องก็เช่นกันฮะ ผมได้สอบถามพี่น้องหลายๆท่านในเมื่อเราได้ นั่งฮะละกอฮ์พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของศาสนาเนี่ยหลายๆคนได้เล่าให้ฟังว่าบางครั้งเนี่ย เราเราเรามักจะใช้คำว่า บางคนมันมักอาจจะใช้คำว่าต้องระมัดระวังคำเหล่านี้นะครับเอ้ยเรามาอยู่เรามาอยู่จุดนี้ได้ไงเราได้สิ่งนี้ได้ไงเราหรือว่าทำเป็นแปลกใจจริงๆแล้วสิ่งเหล่านั้นทั้งหมดเนี่ยให้เรากลับไปสู่ที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยความเมตตาของพระองค์อัลลอฮฺด้วยอำนาจของพระองค์อัลลอฮฺด้วยความสามารถของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราได้มาสิ่งนี้เราได้ครอบครองสิ่งนี้มาชาอัลลอฮฺลาอิลาฮะอิลลัลลอฮฺ ตุติลมุลกะมันตะชาวะตันซิอุลมุลกะมันตะชาเราต้องมั่นใจแล้วก็ ในพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรงนี้นะครับนี่คือความหมายในเบื้องต้นดังนั้นเราไม่กลัวอะไรแล้วในเมื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคุมทุกอำนาจกุลิลลาฮุมมะมาลิกัลมุลกตุติลมุลกะมันตะชาวะตันซิอุลมุลกะมิมมันตะชาวะตุอิซซุมันตะชา วะตุซิลลุมันตะชา วะตุอิซซุมันตะชาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเพิ่มเกียรติ จะเพิ่มเกียรติให้ผู้คนที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประสงค์อัลลอฮฺอักบัรลาอิลาฮะอิลลัลลอฮฺ วะตุซิลลุมันตะชา และพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะลดเกียรติ จากผู้ที่พระองค์ประสงค์อัลลอฮฺอักบัรเกียรติตรงนี้เราไม่ใช่เกียรติเพื่อเนี้ยที่จะตะกับบรกับพี่น้องนะครับแต่เป็นเกียรติที่เราจะนำเสนอกับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะตุซิลวะตุอิซซุมันตะชาอัลลอฮฺบอกว่า อัลลอฮฺจะเพิ่มเกียรติให้กับคนที่พระองค์ประสงค์อัลลอฮฺอักบัรขอให้พวกเราทุกคนนะครับขอให้พวกเราทุกคนพี่น้องทุกคนที่รับฟังรับชมในวันนี้นะฮะให้เรานั้นเป็นคนที่มีเกียรตินะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นคนที่มีเกียรตินะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถึงแม้ว่าในสายตาของมนุษย์เราอาจจะไม่มีเกียรติแต่เราขอเป็นคนที่มีเกียรตินะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแน่นอนที่สุดนะครับนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกในชัดเจนนะครับถ้าหากว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลารักใคร ถ้าหากว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะยกย่องใครถ้าหากว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้เกียรติให้กับใครอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะบอกกับบรรดามาลาอิกะฮ์ให้บรรดามาลาอิกะฮ์นั้นได้อามีนให้กับคนคนนั้นและบรรดาผู้ศรัทธาบรรดาคนที่มีอีหม่านที่บริสุทธิ์บรรดาผู้ที่ไม่มีอคติบรรดาผู้ที่หัวใจที่บริสุทธิ์เนี่ยจะให้เกียรติกับเขาอัลลอฮฺอักบัรเราไม่ต้องกลัวอะไรนะฮะ แต่ถ้าหากว่าเกียรตินั้นมาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ถ้าหากว่าเกียรตินั้นมาจากมนุษย์มนุษย์เป็นคนยกย่องยกย่องอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะไม่บอกให้กับบรรดามาลาอิกะฮ์ให้ดุอาให้กับเราเพราะเกียรตินั้นเป็นเกียรติมาจากมนุษย์แต่หากว่าเกียรตินั้นมาจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงดลใจให้กับผู้ศรัทธา ให้เกียรติกับเราให้เกียรติกับคนคนนั้น บรรดาผู้ศรัทธาบรรดาคนที่อยู่กับศาสนาบรรดาคนที่อยู่กับอัลกุรอานบรรดาคนที่อยู่กับ แบบอย่างของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบรรดาคนที่อยู่กับอามัลอิบาดะห์บรรดาคนที่อยู่กับกิยามุลไลกับการอ่านอัลกุรอานกับซอดากอฮ์กับดุอาคนบุคคลเหล่านี้เป็นคนที่ให้เกียรติเราเพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาดลใจให้กับเขาอัลลอฮุอักบัรวะตุอิซซุมันตะชาวะตุซิลลุมันตะชา บิยะดิกัลค็อยร ในพระหัตถ์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในมือของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบิยะดิกัลค็อยรเพราะว่าความดีงามทั้งหมดนั้นอยู่ในพระหัตถ์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาความดีงามทั้งหมดนั้นอยู่ในกำมือของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์จะทรงปล่อยพระองค์จะทรงให้ใครก็ได้บีบัลยะดาฮุมับซูตะตานอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยพร้อมที่จะให้ความดีความงามกับเราทุกคนดังนั้นเราไม่แปลกอะไรนะครับที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม บอกว่าให้ขอดุอากับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเยอะๆโดยเฉพาะในห้วงเวลาซุลุซุลไลลิลอาคีรในห้วงเวลา เศษหนึ่งส่วนสามของกลางคืนตั้งแต่ตีสามตีสองครึ่งตีสามตีสี่ถึงละหมาดซุบฮีซัลตุตอ ใครดุอาอัลลอฮฺตอบรับใครขออัลลอฮฺให้ อัลลอฮฺอักบัรเพราะอะไรครับบิยะดิกัลค็อยรเพราะความดีงามทั้งหมดนั้นอยู่ในมือของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอินนะกะอะลากุลลิชัยอินกอดีรแท้จริงแล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นมีอำนาจเหนือทุกสิ่งทุกอย่างนี่คือบทสรุปของดุอาต้นนี้นะครับที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้อ่านและก็อยากฝากพี่น้องว่าดุอาต้นนี้นะครับเพียงแค่สองบรรทัดอยากให้พวกเรานั้นได้ไปศึกษาได้ละเอียดเพิ่มเติมและก็ได้ท่องจำดุอาต้นนี้นะครับความสำคัญของดุอาต้นนี้นะครับ มีสามประเด็นด้วยกันที่จะนำมา แลกเปลี่ยนและก็พูดคุยในเช้าวันนี้นะครับประเด็นที่หนึ่ง มีรายงานจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมญิบรีลมาถามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้ท่านนบีนั้นขอ อืมให้ท่านนบีนั้นขอแสดงว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพร้อมที่จะตอบรับในสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมขอ หนึ่งครับหนึ่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมขอ อะไรนะฮะการปกครองโรมัน โรมแล้วก็เปอร์เซียนะครับในการปกครองตรงนี้ไม่ใช่ว่าจะไปปกครองข่มเหงอำนาจอะไรนะครับบรรดาอุลามะบอกว่าการปกครองตรงนี้เนี่ย อำนาจตรงนี้อำนาจอันนุบูวะห์อำนาจในการเผยแพร่ศาสนาอำนาจในการ ส่งต่อหลักศาสนาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะฮยูให้กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไปยังกษัตริย์โรมันและก็ไปยังกษัตริย์เปอร์เซียในยุคของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนบีก็อ่านดุอาต้นนี้นะฮะนบีก็อ่านอายะนี้กุลิลลาฮุมมะมาลิกัลมุลกิตุติลมุลกะมันตะชา จนกระทั่งถึง วะตัรซุกุมันตะชาอุบิฆอยริฮิซาบ ดุอาต้นที่สองครับดุอาต้นที่สองที่นบีขอในในเวลาเดียวกันนะครับร็อบบิอัดคิลนีมุดคละซิดกิ วะอัคริจนีมุครจซิดก อ่าดุอาต้นนี้ก็เราได้อธิบายไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับขอให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นให้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เข้าในประตูที่มีสัจธรรมและออกจากประตูที่มีความสัจธรรม ญิบรีลอะลัยฮิสศอลาตุวัสสลามญิบรีลบอกว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้ท่านแล้วในสองสิ่งที่ท่านขอเมื่อกี้มาชาอัลลอฮ์นี่คือความยิ่งใหญ่ของดุอาต้นนี้นะครับนบีขอผ่านดุอาต้นนี้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามอบให้กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทันทีเช่นเดียวกันนะครับถ้าหากว่าเราขอดุอาต้นนี้กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยหัวใจที่มุ่งมั่นต่อพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่ากินเถอะครับ มั่นใจเถอะครับว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้เราเช่นเดียวกันเหมือนกับนำอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเวลาเราอ่านดุอาต้นนี้นะฮะกุลิลลาฮุมมะมาลิกัลมุลกิตุติลมุลกะมันตะชา ให้เรามีความรู้สึกว่าดุอาต้นนี้แหละที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ขอกับอัลลอฮ์แล้วก็อัลลอฮ์ได้ให้กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาชาอัลลอฮ์อัลลอฮุมมะอามีน สองนะครับความสำคัญข้อที่สองนะครับ ได้รายงานจากอิบนุอับบาส ได้รายงานจากอิบนุอับบาสท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า ใครดุอากับชื่อของอัลลอฮ์อัลอาซอม ใครขอดุอากับชื่ออัลลอฮ์อัลอาซอมอิสมุลอิสมุลลอฮ์อัลอาซอมอัลอิสมุลอาซอมอัลอิลอัลอิสมุลอาซอมนี้เป็นชื่อที่เป็นชื่อที่ยิ่งใหญ่นะครับของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามีหลายหลายรายงานด้วยกันนะครับในอายะห์อัลกุรอานที่เป็นอิสมุลลอฮ์อัลอาซอมถามว่าทำไมครับคำว่าอิสมุลลอฮ์อัลอาซอมใครก็แล้วแต่ที่ใช้อิสมุลลอฮ์อัลอาซอมชื่อของอัลลอฮ์ที่มีเกียรติที่ยิ่งใหญ่เนี่ยในการขอดุอาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะตอบรับซัล ตุญิบ ใครขอดุอากับอิสมุลลอฮิลอาซัมนั่นหมายถึงอะไรครับหมายถึงว่าเราอ่านดุอาต้นนี้กุลิลลาฮุมมะมาลิกัลมุลกิตุติลมุลกะมันตะชา จนจบต้นนี้นะฮะ นี่คืออิสมุลลอฮิลอาซัม หลังจากนั้นเราขอดุอาอะไรหลังจากที่เราอ่านดุอาต้นนี้เนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบรับเอายกตัวอย่างเช่น เราอ่านอัลกุลิลลาฮุมมะมาลิกัลมุลกิตุติลมุลกะมันตะชา วะตันซิอุลมุลกะมิมมันตะชา وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير เราอ่านดุอาต้นนี้นะฮะหลังจากนั้นเสร็จเราขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าโอ้อัลลอฮฺขอให้พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นประทานอีมานที่แท้จริงประทานอีมานที่มั่นคงประทานรัศมีอัลกุรอานประทานการให้เรานี้สามารถยืนหยัดในแบบอย่างของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้นี่คือวิธีการที่เราจะขอดุอากับชื่อของอัลลอฮฺที่ยิ่งใหญ่หรือว่าอิสมุลลอฮิลอาซัมนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอัลลอฮฺจะตอบรับดุอาของเราอัลลอฮุอักบัรมาชาอัลลอฮ์นะครับนี่คือความประเสริฐของดุอาต้นนี้นะครับซึ่งอายะห์ที่เกี่ยวข้องกับอิสมุลลอฮิลอาซัมมีสายรายงานหลายสายรายงานด้วยกันหนึ่งในนั้นก็คือดุอาต้นนี้กุลิลลาฮุมมะมาลิกัลมุลกิตุติลมุลกะมันตะชาจนกระทั่งอินนะกะอะลากุลลิชัยอินกอดีรอยากฝากกับพี่น้องนะครับเอาดุอาต้นนี้ท่องจำดุอาต้นนี้เป็น จุดเริ่มต้นของการขอดุอาและหลังจากนั้นเราจะขอดุอาภาษาอาหรับภาษาไทยหรือว่าภาษาที่เราถนัดเนี่ยหลังจากที่เราอ่านดุอาต้นนี้ก่อนนะครับนี่คือความประเสริฐในข้อที่สอง ความประเสริฐอายะห์นี้นะครับในประเด็นที่สามนะครับอบู ต้นนะครับมุอาซบินญะบัลมุอาซบินญะบัลไปบอกกับนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า ฉันเนี่ยมีหนี้สินมาก อะลัยยะดัยน ฉันมีหนี้สิน แล้วก็ไปบอกท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านนบีถามว่าท่านต้องการที่จะให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ปลดหนี้หรือว่าปลดหนี้สินที่เจ้ามีใช่หรือไม่ก็ละนะอัม มุอาซตอบว่าใช่ครับ ฉันต้องการให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น มอบเส้นทางหรือว่ามอบแนวทางให้ฉันนั้นสามารถได้ ปลดหนี้สินท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็บอกกับ มุอาซว่าจงอ่านดุอาต้นนี้กุลิลลาฮุมมะมาลิกัลมุลกิตุติลมุลกะมันตะชา จนกระทั่งอายะห์ที่สองตูลิจุลไลละฟินนะฮาริวะตูลิจุนนะฮารฟิลไลลจนถึงอายะห์วะตัรซุกุมันตะชา บิฆอยริฮิซาบอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะประทานริสกีให้กับผู้คนที่ ผู้คนที่พระองค์ประสงค์เนี่ยบิฆอยริฮิซาบอัลลอฮุมมะอามีนขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้เรานั้นได้เป็นหนึ่งในที่อัลลอฮฺผู้ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานริสกีโดยไม่ขนานับบิฆอยริฮิซาบประทานริสกีโดยไม่ขนานับเป็นริสกีที่ฮาลาลเป็นริสกีที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ความบารอกะห์เป็นริสกีที่สามารถทำให้เรานั้นได้ไปใช้ในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานบีบอกกับมูอาซว่าให้มูอาซเนี่ยอ่านดุอาต้นนี้จนกระทั่งจบดุอานะครับอายะที่ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดนะครับมีรายงานจากมูอาซบินญะบัลสาม เป็นดุอาที่สามารถที่ทำให้เรานั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะปลดหนี้สินของเรานะครับอัลลอฮุมมะอามีนนี่คือความสำคัญของดุอาต้นนี้นะครับอายะที่ยี่สิบหกกับยี่สิบเจ็ดของซูเราะห์อาลอิมรอนอัลลอฮุมมะอามีนเราไปที่อายะที่ คำถามที่สองร้อยห้าสิบนะครับ สองร้อยห้าสิบอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาระบุในซูเราะห์อัลอารอฟอายะที่หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดนะฮะอายะที่หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดอัลลอฮฺตรัสว่า อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมกาลร็อบบิฆฟิรลีวะลิอะคีวะอัดขิลนาฟีเราะห์มะติกะวะอันตะอัรฮัมุรรอฮิมีนกาลร็อบบิฆฟิรลีวะลิอะคี วะอัดขิลนาฟีเราะห์มะติกะวะอันตะอัรฮัมุรรอฮิมีน ดุอาต้นนี้นะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ระบุดุอาต้นนี้ผ่านท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลามกับนบีฮารูนอะลัยฮิสสลามกาลร็อบบิฆฟิรลีนบีมูซาอะลัยฮิสสลามนะครับหลังจากที่ท่านได้ กระทำในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่พึงประสงค์แล้วก็ฮารูนนะครับ พี่ชายของนบีมูซาอะลัยฮิสสลามเนี่ยได้ไป ต่อกรกับประชากับประชาชาติหรือว่ากับ กลุ่มชนของท่านในเรื่องของมูซาอัสซามิรีในเรื่องราวเหล่านี้นะครับในเรื่องราวที่เกิดการผิดพลาดที่ทำให้ ตอนที่นบีมูซาไปรับวะฮยูจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากลับมา ประชาชาติของท่านนั้นได้กราบไหว้ ได้กราบไหว้รูปงัวตัวหนึ่งนะครับซึ่งนบีมูซาอะลัยฮิสสลามก็ถามนบีฮารูนว่าอะไรคือสาเหตุที่ทำให้พวกเขาเหล่านั้นได้กราบไหว้บูชารูป ลูกงัวรูปนั้นฉันบอกแล้ว เรื่องราวตรงนี้กลับไปดูในประวัติศาสตร์นบีสองท่านนี้นะครับดังนั้นทั้งสองคนเนี่ยนบีมูซาอะลัยฮิสสลามมีความรู้สึกว่าเคยมีความทำผิดพลาดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาร็อบบิฆฟิรลีโอ้อัลลอฮ์จงอภัยให้กับฉันด้วยมาชาอัลลอฮ์นี่คือบรรดาอัลอัมบิยะฮ์วัลมุรสลีน บรรดานบีนะครับบรรดานบีมีความรู้สึกว่าทำผิดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเขานั้นทันทีทันใดเลยนะครับที่ขอดุอากับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะร็อบบิฆฟิรลีวะลิอาคี และขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยอภัยให้กับพี่ชายของฉันด้วยก็คือฮารูน ก็คือนบีฮารูนอะลัยฮิสศอลาตุวัสสลามนะครับร็อบบิฆฟิรลีวะลิอาคี วะอัดคิลนาฟีเราะห์มะติกะ ขออภัยโทษแล้ว นะครับและก็หวังว่าขอให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นให้เรานี้ได้เข้าไปอยู่ในหมู่ชนที่ในความเมตตาของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วย ดังนั้นนะครับผมอยากจะย้ำนิดหนึ่งนะครับว่าจะจะย้ำมากๆในสองอย่างนี้นะครับว่า มัฆฟิเราะห์เราะห์มัต การอภัยโทษและความเมตตา เป็นสองสาเหตุที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้เรานั้นได้รับสวรรค์ เป็นสองสาเหตุที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้เรานั้นได้รับสวรรค์ความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสู่การอภัยโทษดังนั้นสิ่งที่เราปฏิบัติในวันนี้ครับอามัลต่างๆที่เราปฏิบัติในวันนี้เนี่ยเพื่อให้อัลลอฮฺเมตตาเราในเมื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมตตาเราแล้วอัลลอฮฺก็อภัยโทษจะลุกแก่โทษให้กับเราดังนั้นนบีมูซาได้ทำเป็นต้นแบบให้กับเรานะครับขออภัยโทษและขอให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นให้เราอยู่ในความเมตตาของพระองค์ว่าอันตะอัรฮัมุรรอฮิมีนจริงๆแล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเป็นผู้ทรงเมตตาในบรรดาผู้ที่มีความเมตตาทั้งหลาย อัลลอฮฺอักบัรวะอัดคิลนาดุอาต้นนี้นะครับผมอยากจะ บอกกับพี่น้องอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเราได้บอกกันหลายครั้งแล้วผมเห็นพี่น้อง พี่น้องท่านหนึ่งนะฮะพี่น้องท่านหนึ่งเนี่ยได้นำแบบอย่างแนวดุอาต้นนี้นะครับในการขอดุอาทุกวันมาชาอัลลอฮ์ขออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบรับดุอาของพี่น้องท่านนี้ด้วยนะครับให้พี่น้องท่านนี้ได้อยู่ในดุอาเราก็เช่นกันนะครับเราเห็นดุอานี้แล้วเนี่ยเรากล่าวอามีนนะครับพอเรากล่าวอามีนเสร็จเนี่ยพี่น้องท่านนี้ได้ขอดุอาต้นนี้แล้วอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะได้ขอดุอาต้นนี้ให้กับเราด้วยอัลลอฮุมมะอัดคิลนาฟีอิบาดิกัลมุคลิซีนจากแบบอย่างจากนบีมูซาอะลัยฮิสสลามวะอัดคิลนาฟีเราะห์มะติกะเราเลยขอดุอากับอัลลอฮ์ว่าอัลลอฮุมมะอัดคิลนาโอ้อัลลอฮ์ให้เรานี่อยู่ในหมู่ชนคนดีกลุ่มคนดีฟีอิบาดิกะในบ่าวของพระองค์นี่อัลมุคลิซีนบรรดาผู้ที่มีความบริสุทธิ์ใจ อัลลอฮุมมะอัดคิลนาฟีอิบาดิกัลมุตตะกีนโอ้อัลลอฮ์ขอให้เรานี่อยู่ในกลุ่มชนที่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับเราขอดุอาอย่างนี้นะครับ ทุกวันนะฮะเราขอดุอาอย่างนี้ทุกวันเอ่อเราเจอลักษณะอะไรนะฮะเช่นเราอยากจะให้อยู่ในกลุ่มคนที่ขยันสุญูดต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮุมมะอัดคิลนาฟีอิบาดิกัสซาญิดีน เลียนแบบท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลามวะอัดคิลนาฟีเราะห์มะติกะวะอันตะอัรฮัมุรรอฮิมี อัลฮัมดุลิลลาห์ในเช้าวันนี้นะครับสำหรับเช้าวันนี้นะครับน่าจะเพียงพอกับสองดุอานี้นะครับดุอาต้นแรกนะครับดุอาของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตามที่ได้อธิบายเมื่อกี้อยากฝากให้กับพี่น้องนำไปสู่การปฏิบัติได้เลยนะครับส่วนดุอาต้นที่สองนะครับนำไปสู่การปฏิบัติได้ให้เรานั้นอยู่ในกลุ่มชน ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลารักที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประสงค์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมตตานะครับมีอะไรผิดพลาดในเช้าวันนี้ครับขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาขออิสติฆฟารต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัสตัฆฟิรุลลอฮุลอาซีมอัสตัฆฟิรุลลอฮุลอาซีมวะอะตูบุอิลัยฮิสิ่งที่ดีงามนะครับผ่าน กิจกรรมบ่มเพาะจิตวิญญาณด้วยอัลกุรอานกับ หนึ่งพัน คำถาม หนึ่งพัน คำตอบเกี่ยวกับอัลกุรอานนะครับอินชาอัลลอฮ์พบกันใหม่นะครับในเช้าวันพรุ่งนี้บิอิซนิลลาฮ์วะตอฟีกิฮ์วะศ็อลลัลลอฮุอะลัยอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีนวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์